จากตอนที่แล้วคุณคงทราบแล้วว่าเหตุผลหลักที่ทำให้กฟผ.และกระทรวงพลังงานใส่นิวเคลียร์เข้าไปในแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าเป็นเพราะเรื่องราคา
ถ่านหิน1กิโลได้ไฟฟ้าเนี่ย3ยูนิต
ครับ
แต่ถ้าเป็นนิวเคลียร์1กิโลได้300,000มันต่างกันแสนเท่า
ครับ
และเชื้อเพลิงที่ใช้เนี่ยไอ้เชื้อเพลิงนิวเคลียร์มันใช้น้อย
ครับ
ใช้น้อย เพราะนั้นค่าใช้จ่ายมันเลยถูกเนื่องจากมันใช้เชื้อเพลิงน้อย
ซึ่งจากการที่ได้ลองเช็คราคาในการผลิตไฟฟ้าต่อหน่วยของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ตามที่ต่างๆ เราพบว่าจริงๆแล้วราคาไม่ได้ถูกอย่างที่เข้าใจ โดยเฉพาะเมื่อเราคิดต้นทุนอย่างครบถ้วนจริงๆ
ตัวเลขนิวเคลียร์ที่ว่าถูกกว่าเนี่ยคิดไม่ครบหรือเปล่า ถ้าคิดไม่ครบแล้วมาบอกว่าถูกกว่าเนี่ยพอตัดสินใจทำจริงลงสังคมเราลงทุนโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยปรากฏว่ามันมีก้อนนู้นก็ต้องจ่ายก้อนนี้ก็ต้องจ่ายก้อนนี้ต้องจ่ายเต็มเลย
นอกจากนี้ยังมีเรื่องของความปลอดภัย เรื่องที่คนส่วนใหญ่น่าจะกังวลมากที่สุด เพราะเวลาได้ยินคนพูดคำว่านิวเคลียร์ สิ่งแรกที่คุณจะนึกถึงคืออะไร ถ้าไม่ใช่ระเบิด แต่คุณรู้ไหมครับ ว่านั่นก็ยังไม่ใช่ประเด็นที่น่ากังวล เท่าเรื่องกัมมันตภาพรังสีจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์
กัมมันตภาพรังสีเนี่ยมันก็มี หลายประเภทนะอันเกิดจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะฮะที่สำคัญที่สุดก็คือที่เขาเรียกว่าตัว แท่งเชื้อเพลิงที่ใช้แล้วหรือ spent fuel นะฮะอันนั้นก็เป็นอันตรายนะฮะในการที่จะแพร่กระจายไอ้กัมมันตภาพรังสีเนี่ยต่อไปได้ซึ่งในขณะนี้เนี่ย
อ่าอ่า อ่า อ่า ครับ ครับ
ทั่วโลกยังไม่มีคำตอบว่าจะจัดการ กับเชื้อเพลิงที่ใช้แล้วเนี่ยอย่างไร
และนี่ก็คือประเด็นที่เราจะมาว่ากันในคราวนี้ครับ
เริ่มต้นเนี่ยโรงไฟฟ้านิวเคลียร์มีอะไรก็มีเชื้อเพลิงเข้ามา
อ่าอ่าอ่า process อ่าครับ
มีเชื้อเพลิงเข้ามาก็เป็นแท่งๆเชื้อเพลิงนี่ก็เป็นยูเรเนียมซึ่งมาจากธรรมชาติ
ครับ
หรือเพิ่มสมรรถนะเข้าไปเอง พอใช้เสร็จแล้วเนี่ยเนื่องจากปฏิกิริยานิวเคลียร์มันก็มียูเรเนียม255ที่เหลืออยู่ แต่สมรรถนะของมันแค่อย่างเก่งก็2ถึง5ไม่เกิน 5% แต่มันมีพลูโตเนียมเกิดขึ้นมา
ระหว่างปฏิกิริยาที่ทำให้เกิดไฟฟ้า
เนี่ ยไฟฟ้าเนี่ยมันเกิดฟิวชั่นขึ้นมาแล้วก็จะได้เป็นพลูโตเนียมขึ้นมาไอ้พลูโตเนียมนี่นะก็อาจจะเอากลับมาใช้ประโยชน์ได้หรือเอาไปทำระเบิด ซึ่งในอดีตเนี่ยเอาไปทำวัตถุระเบิดทั้งนั้นเลย
อืม ครับ
นะลักษณะแบบนั้นแล้วพอแยกเสร็จแล้วมันก็ต้องมีของที่เป็นของแข็งแล้วของที่เป็นของเหลวเนี่ยเราเป็นกากกัมมันตรังสีสูง
ครับ เท่ากับว่าการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานนิวเคลียร์แต่ละครั้งนั้น ก่อให้เกิดขยะกัมมันตภาพรังสีอยู่ 3 ชนิด ได้แก่ยูเรเนียม พลูโตเนียม และกากกัมมันตรังสี
ไอ้กากเนี่ยเดี๋ยวเราว่ากันว่าเราจะยังไงกับมันต่อแต่ว่ายูเรเนียมกับพลูโตเนียมถ้าเราไม่เอามาผลิตระเบิดเนี่ยเราจะเอามาใช้อะไรใช้ต่อ
ใช่ ก็ มาใช้ในโรงไฟฟ้าใหม่ได้
อ๋อมาวนลูป
มันโหลเอากลับมาใช้ใหม่ได้
ครับ
แต่เราจะมั่นใจได้ยังไง ว่าการจัดการขยะนิวเคลียร์ด้วยวิธีรีไซเคิลจะไม่ก่อผลข้างเคียง
คนเสนอไอเดียเกี่ยวกับเรื่องนิวเคลียร์นะเยอะแต่ว่าที่มันทำได้จริงๆเนี่ยมีไม่มากนะครับอย่างเช่นบางคนก็เสนอให้มีการสกัดเอามาเป็นเชื้อเพลิงใหม่อีกรอบหนึ่งซึ่งมันก็ทำได้ก็คือได้เชื้อเพลิงใหม่มาใช้ในโรงไฟฟ้าแต่ปรากฏว่าของเสียที่มันเกิดขึ้นกลับมีปริมาณมากกว่าเดิมเพราะว่ามันเป็นกัมมันตภาพรังสีอะไรก็แล้วแต่ที่มันไปปนเปื้อนกับมันก็จะเป็นกัมมันตภาพรังสีไปด้วย
ครับ อ่า
งั้นรีไซเคิลก็อาจจะยังไม่ work แต่เอาล่ะ สมมุติเราลองเชื่อเล่นๆดูว่าการเอาเชื้อเพลิงใช้แล้วไปรีไซเคิลใหม่ เป็นทางออกที่ดีที่สุดณตอนนี้ คำถามต่อมาก็คือ เมื่อเอาไปใช้ซ้ำแล้ว มันจะยังวนกลับมาเป็นขยะกัมมันตรังสีเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า
ซึ่งถ้าเกิดเอาไปใช้วนอีกทีแล้วถ้ามันแล้วมันจะหมดไหมฮะหรือว่าถ้าเกิดมันเหลืออีกคราวนี้จะเอามาทำอะไรอีก
ก็ส่วนมากก็ <coughs> มันก็จะเหลืออยู่ในแท่งเพราะอย่าลืมว่าเวลาเข้าไปเนี่ยมันจะไม่หมดเหมือนถ่านเผาหมดไปเลยนะอันนี้จะไม่หมดมันจะต้องเหลือคือเราใช้ไม่สามารถจะใช้ได้หมดได้
ครับ
ก็เท่ากับว่าการรีไซเคิลเชื้อเพลิงนี้ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาเรื่องของเสียได้เลย นอกจากจะช่วยให้ใช้เชื้อเพลิงได้คุ้มขึ้นจากการใช้ซ้ำได้อีกสักครั้งสองครั้ง แล้วเราจะเอายังไงกับเจ้า3ตัวนี้ที่ยังคงอยู่กันครบ
ครับ
อ้าวผมมีคำตอบให้คุณ3ข้อเรื่องนี้นะ
ครับ
เรื่องแรกอย่างนี้ คือ ระยะสั้นเนี่ยแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
อืม
ไอ้โรงไฟฟ้า440ตัวที่ใช้อยู่เวลานี้ประมาณ
ครับ
260-70 ตัวเนี่ย
อืม
เขามีโกดังคอนกรีตอยู่ข้างหลัง reactor อันหนึ่งนะ
ครับ
แล้วก็ไอ้เชื้อเพลิงใช้แล้วเนี่ยก็ต้องดึงขึ้นมาแช่อยู่ในน้ำ แล้วก็ไอ้250-60 โรงพวกนี้เนี่ยเขาเก็บมาตั้งแต่สร้างโรงเลยเวลานี้เนี่ยที่เราไปดูมาทุกโรงที่สร้างโรงใหม่เนี่ยเขาออกแบบให้มีที่พอเก็บเชื้อเพลิงตลอดอายุ50 ปีก็เผื่อไว้50 ปี60 ปีก็เผื่อไว้60 ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะคุณใส่กล่องเก็บใส่กล่องเก็บเก็บ50 ปี60 ปีอยู่ตรงนั้นได้เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นระยะสั้น
อืม
คุณไม่ได้ต้องทำอะไร
เนื่องจากว่าไอ้คำว่าชั่วคราวอันนี้เนี่ยมันยังไม่มีคำตอบของถาวร
ครับ
เขาก็เลยจะต้องดูแลอย่างนี้ทั้งที่บางที่เนี่ยตัวโรงไฟฟ้าเองที่อยู่ข้างๆเนี่ยนะฮะหมดอายุแล้ว รื้อไปแล้ว แต่ว่าก็ยังต้องเอาอันนี้เอาไว้นะแล้วก็จะต้องมีการรักษาใบอนุญาตเพื่อที่จะให้ผู้เชี่ยวชาญของตัวเองมาดูแล
ก็ยังต้องเก็บไว้ไปเรื่อย
เชื้อเพลิงแท่งเชื้อเพลิงที่ใช้แล้วอันนี้นะฮะ
ๆครับ
แล้วก็ต้องมีตำรวจ <laughs> มีอะไรดูแลก็ไม่ให้คนเข้าใกล้นะฮะ
พูดง่ายๆก็คือยังไม่มีคำตอบที่แน่นอน นอกจากจะต้องเก็บไว้ชั่วคราวไปเรื่อยๆ
ถึงเราทำตามแผนนะกว่าเราจะได้ใช้ไฟ6364มั้ย 256364กว่าเราจะมีเชื้อเพลิงแบตแรกที่จะออกมาเนี่ย
อืม อืม
ก็70น่ะ
เออมันก็ไม่แน่นอนมันก็ไม่มีอะไรนะ
อีก 20 ปีอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
มันก็ไม่มีอะไรแน่นอนว่าอีก20 ปีเราจะ เราจะสามารถมันสามารถจะเป็นแบบนี้มันอาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้
แล้วข้อกังวลคืออะไร
ข้อมูลก็คือถ้างั้นคือเราจะต้องมาเก็บที่เมืองไทยหรือเปล่า
ก็เก็บ50ปีก็ได้ไม่มีปัญหาเขาเห็นตัวอย่างเขาเก็บอยู่แล้ว
ไม่แล้ว ครับแล้วถ้าเกิดเกิดเลย50 ปีล่ะ
50ปีความจริงเราเก็บไว้ตรงนั้นเรื่อยๆก็ได้นะ
ถ้าสมมติเลย50 สมมติ 100 ปี 1,000 ปีอะ
คุณเก็บไปอีก 100 ปี 1,000ปีก็ได้แต่มันอย่างนี้
แล้วค่าบำรุงรักษาเท่าไหร่
เป็นโกดังคุณปิดตายไม่มียามสักคนหนึ่งก็มีรั้วลวดหนามก็
ถ้าเกิดคนเข้าไปรื้ออาจารย์โอ้โหทำไมไม่ต้องดูแลกันเลยเหรอ
พอละ
ไอเชื้อเพลิงนิวเคลียร์เราปล่อยทิ้งไว้เหมือนโกดังของเลยอะครับ
ว่าอาจจะเอาไปตั้งกองทหารอยู่ข้างๆนั้นสักกองหนึ่งสิ
ก็แล้วแต่จะว่ากันไป แต่ยังไงเรามีภาระกันอีกยาวจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แน่ๆ ทั้งการรักษาความปลอดภัยจากกัมมันตภาพรังสี และจากการถูกขโมยไปทำอาวุธ เอาละครับ อย่าเพิ่งหมดหวัง ยังมีอีกตั้ง2วิธีไม่ใช่หรอครับ
ที่อเมริกาเนี่ยผมไปอ่านเจอในอินเทอร์เน็ต เขากำลังเรียกประกวดราคาก่อสร้าง Commercial Pilot Plant ที่จะเผาเขาเรียกว่า Fast Breeder Burner ที่จะแปลง ธาตุพวกนี้ให้เป็นไม่มีรังสีนะฮะหรือเรียก Transmutation Burner นะฮะ Transmutation คือแปลงเนื้อของไอ้นิวเคลียสเลย อันนี้ทางที่2ก็คือ มีไฮเทคแต่ตัวนี้มันยังไม่ออกสู่ตลาด เพราะฉะนั้นระหว่างนี้อาจจะยังต้องมีโกดังเก็บไปก่อน แต่ถ้าไอ้ตัวนี้มัน commercial เมื่อไหร่ โอ้มันเป็นธุรกิจเลยนะมันรับของอยู่ไปเผาทิ้งได้ใช่ไหม
เป็นอันว่าวิธีนี้ก็คือต้องพึ่งเทคโนโลยีชั้นสูงจากต่างประเทศ ซึ่งถ้ามันเป็นธุรกิจจริง ราคาก็อาจจะไม่ได้ถูกอย่างที่คิด เอาละครับ เหลืออีกวิธีเดียวแล้ว
ตัวที่3อย่างนี้เนื่องจาก ไอ้นิวเคลียร์เรเนซองเนี่ย มันก็มีพวกที่เขามียูเรเนียมเนี่ยก็กะว่าอย่างนี้คือว่า คนก็อยากใช้เยอะ หนึ่งเขาต้องการยูเรเนียมสองก็มีปัญหาเรื่องยูเรเนียมใช้แล้ว เขาเรียกเป็นโปรแกรมว่า GNEP Global Nuclear Energy Partnership Basically เขาก็เอาแท่งเชื้อเพลิงใหม่มาให้อยู่ใช้ พอ 3-4 ปีใช้เสร็จอยู่ดึงออกมาแล้วเนี่ยพอไม่ร้อนมากแล้วเนี่ย เขาก็มารับไป แล้วอยู่ก็จ่ายส่วนต่างของราคา ว่าโอเคอันนี้ก็มันก็เท่ากับไม่มีเชื้อเพลิงใช้แล้วเขาขนกลับไปหมดเลย
แล้วคือยังไงเขาจะเอาแล้วเขาจะเอาไปทำอะไร
เขากลับไปบ้านเขาก็ไปแกะไงแล้วก็มีอุตสาหกรรมที่จะแกะกล่องแต่ประเทศอย่างเราแกะกล่องไม่ได้ไง
ครับแล้วเขาแกะกล่องไปทำอะไร
ก็มีเราไม่มีฐานอุตสาหกรรมโอ้ย ในนี้เนี่ยนะยูเรเนียมเชื้อเพลิงใหม่เนี่ยมันจะมีประมาณ 4-5% นะ
ครับ
เหลือยูเรเนียม 1% แต่มีพลูโตเนียม 1% ไอ้พลูโตเนียมที่เอาไปทำอาวุธทำระเบิดปรมาณูได้
เออ ครับ แล้วอย่างนี้ก็เท่ากับว่าเราขายอาวุธให้เขาเลยครับ
แล้วก็มีกาก แต่เขาเป็นประเทศ ที่มีอาวุธอยู่แล้วไงก็มีอเมริกา
ครับ
รัสเซียฝรั่งเศสจีน กับอังกฤษที่เป็นเรียกว่า weapon state
ครับ
พวกนี้เนื่องจากเขามีอาวุธอยู่แล้วเขาก็มี สนธิสัญญาอีกอันหนึ่งก็เรียกว่า Non-Proliferation Treaty คือสนธิสัญญาห้ามแพร่กระจายอาวุธนิวเคลียร์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา ซื้อเราก็จ่ายราคานี้แต่ตอนขายเขาก็ตีราคาตัวนี้ เขาก็รับไปแล้วก็จ่ายส่วนต่างของราคาที่เราใช้แล้วมันดีอะไรไหม
ไม่ดีตรงเราไม่ต้องเก็บ
อยู่ไม่มีตัวนี้ที่ต้องมาจัดการกับมัน
ครับ
เห็นไหม
ไม่แต่ว่า
ไม่งั้นอยู่ต้องจัดการตัวนี้
อืม
นะ ตัวนี้อาจจะขายได้แต่ตัวนี้เนี่ย ถ้าใครมารับซื้อเขาต้องคิดค่าจัดการเพราะอย่างที่ว่าถ้าเขาเอาไปเผาเขาต้องคิดค่าบริการอยู่
ก็หมายความว่าจะมีคนเอาเชื้อเพลิงมาขายให้เรา พอเราใช้เสร็จเขาก็จะมารับซื้อไปจัดการให้ แหม ฟังดูดีทีเดียวนะครับ เพราะเท่ากับเราจะไม่ต้องเก็บกากกัมมันตรังสีไปเรื่อยๆ เพียงแต่ว่าถ้าเราเลือกวิธีนี้เมื่อไหร่ ไฟฟ้าบ้านเราจะถูกต่างชาติผูกขาดทันที และที่ยิ่งไปกว่านั้น เราอาจจะร่วมกันสนับสนุนการสร้างอาวุธโดยไม่รู้ตัวก็เป็นได้ เอาละครับ นอกจากเรื่องเชื้อเพลิงใช้แล้วที่ยังมองไม่ค่อยเห็นทางออกแบบโล่งอกเท่าไหร่ เรายังเหลือเรื่องกากกัมมันตรังสีกันอยู่อีก สัปดาห์หน้าเราจะมาว่ากันต่อครับ